ไปเลยกำไว้กำไว้กำให้มันหมุนไปหมุนไปกำไปพุ่นไปใส่สูงๆพุ่น กำอีก ปึ๊บ เอาอีก ไป
อุ้ยว่ะคือเฮ็ดได้วะ
ไปซื้อแล้วนะ
เอาหัดไถนาว่าซั่น <laughs> หัดคาดนา <laughs> หัดคาดนาว่าซั่นน้องเตเต้
ตอนนี้กำขวาอยู่
เนาะ
กำขวาอีกบาทเวลากำขวามาทางสูงๆนี่ กำขวาทางสูงกำเลยกำไปจะไปแล้วกำอีกปึ๊บ ไปเลยไปเลยย่างไป ย่างไปนั่นย่างมานั่น กำอีกกำอีกกำขวาอีกกำปึ๊บ กำไปเลยกำไป กำอีก อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยกำไป
โอ้ คือเฮ็ดคือแท้วะ <laughs> เออมื้อน่ะ คือแท้ว่าบักอ้วนแม่
เดี๋ยว
บ่รอเลย
กำขวากำขวา กำขวากำปั๊บเลยขวาขวา ขวากำเองไป
แม่เหยียบไปเบิดแล้ว
กำไปเลยกำไปกำไป กำอีกทีนึง นั่นแหละมาคล้องกันนั่นแหละกันกลับมาคล้องนี่เด้อ เนี่ยมาคล้องนี่เด้อ
เออเพิ่นอยากเฮ็ดติเนี่ย ป๊าดคืออยากคาดนาเดี๋ยวคือได้วะ
กำขวาตึ๊บอย่าปล่อยกำไปนั่นแหละปล่อยย่างไปเข้ามาเพื่อเข้าไปคุณ กำขวาบ้านกำขวามาที่นี่กำปึ๊บอย่าปล่อยอย่าปล่อยกำมาเดียวเลย กำอีกกำอีกกำอีกปึ๊บ ไปเลยไปเลย เอาแล้วมาไปแล้ว ขึ้นที่รถ มันไม่ได้ใช่หรอก